สวัสดีครับผมนะครับพบกันอีกนะครับผมในการพูดคุยในวันนี้นะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับก็คือเป็นวันลอยกระทงนะครับผมนะฮะ เราจะถ่ายทอดประเพณีมายาวนานตอนเป็นเด็กเป็นไงฮะโอ้โหตื่นเต้นนะครับอยากกลับจากโรงเรียนอยากไปลอยกระทง แล้วก็มีการพัฒนา ในงานลอยกระทงไปมากมายทั้งทางดีและไม่ดี แน่นอนครับประเพณีนี้ก็ทำให้เกิดท่องเที่ยวไปในทุกที่ เรียกว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะในวัดเนี่ยนะครับจะสร้างรายได้เข้าสู่วัดมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจัดที่ขายของ นะครับแล้วก็มีการเข้าไปทำบุญทำทานนี่คือประเพณี ลอยกระทงที่นะครับเป็นประโยชน์ของวัดต่างๆนะครับ ส่วน ตัวประเพณีเองนะครับก็คือการลอยกระทงนะครับในความหมายว่าขอขมาพระแม่คงคาหรือขอขมาน้ำ นะครับ ขอขมาน้ำ ว่าน้ำนี่คือการให้ชีวิตโดยมากก็คือการใช้สอยนะครับ ที่แต่ละปีก็คิดว่าตัวเองได้ทำลายน้ำให้น้ำเสียหายจริงๆแล้ว ถ้าวันนี้จะขอขมาน้ำ ก็ไม่ควรจะทำให้ตนเองเป็นต้นเหตุให้น้ำเสียหายในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไป เราจะรักษาประเพณีไว้แต่สถานที่เหล่านั้นต้องให้มีเงินจัดจ้างคนเก็บออกมาเพื่อจัดการแล้วก็รักษาคลองน้ำต่อไป ต้องมีวิธีการอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ลองฝากนะครับทุกท่านนะว่าเราจะรักษาประเพณีไว้แล้วเราจะปฏิรูปวิธีการปฏิบัติเราอย่างไร นะครับ ช่วยกันคิดนะครับผมสวัสดีครับ